ไปพีคเก่าก่อน สวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ สำหรับ คลิปนี้จริงๆก็ว่า stream ไอ้เหี้ย <laughs> อยู่กันในพีคเก่านะครับ ซึ่งโหมดนี้ต้องบอกก่อนว่า เรียบร้อยครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ครับการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เอาละครับ ยิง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 กูค้าง กูค้าง ช่วยกูด้วย นี่แน่นี่แน่ โอ้โห ตาย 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 เรียบร้อย ขออนุญาตเล่นอีกครั้งหนึ่ง <laughs> มันเร็วเกินไปอะ มันเร็วอะ กูยังไม่ได้เล่น จริงๆมันก็มีความคล้ายเดิมกับพีคอยู่นะ มันเป็นคาร์บแลนด์นะ ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนคาร์บแลนด์นะจริงๆอะ มาแล้วครับจังหวะนี้ครับ ไล่มาเป็น แม็กซ์ ได้ครับผม